เทียมนะนี่เราเรียกโป่งเทียมเนาะทำขึ้นเอง
แต่ว่าเจอเยอะอยู่นะเห็นพี่ยูดี้เจอเยอะที่สุดนะเพราะว่าแกอยู่ใกล้แล้วก็แกตื่นดูตอนดึกๆตี 2ตี 3
ไปเห็นหมดทางเขาอะถ้าไปใต้
เมื่อคืนตรงนี้ประมาณ5ตัว
ครับ
กวางที่เห็นนะ จะเยอะหน่อย
พี่ใหญ่แหละแกเดินไปยันนู่นฮะ
นี่ โป่งเทียม
ไอ้ตรงทุ่งที่เราเดินลงมาไอ้ที่ขับ
กับแง่สอด
รถผ่านมาเนี่ยแกเจอเยอะครับ
แบบนะครับก็คือโป่งดินกับโป่งน้ำนะครับ สำหรับโป่งดินก็คือจุดที่เราพบทั่วไปนะครับ ก็คือลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับสำหรับโป่งน้ำก็คือพื้นที่ที่ มีลักษณะของโป่งแล้วก็มีน้ำซึม ผ่ามีน้ำซึมออกจากโครงสร้างของดินตลอดนะฮะก็มีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดนะครับ สำหรับโป่งที่เราเห็นในบริเวณสำนักงานนี่คือโป่งเทียมนะครับก็คือเราสร้างขึ้นมานะครับก็โดยเอาเกลือนะครับผสมกับน้ำนะครับ แล้วก็เทราดบริเวณจุดต่างๆ ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นจุดที่เราผ่านมาก็คือตรงวงเวียนใหญ่นะที่เราเลี้ยวมาด้านขวานะครับ จะเห็นว่าด้านขวามือก็จะมีเป็นโป่ง เป็นโป่งดิน
1 2 3 1
โอ้บังพี่หมดเลยบอกดิ
2 3
ปกติพี่ก็โดนบังอยู่แล้ว
ครับวันนี้วันที่ 25 หมดโปรแกรมทัวร์ท่องเที่ยวกับแง่สอด
อย่างก็รู้ใจจังเลย ไม่เปิดหมวกนะเดี๋ยวมองไม่ชัด
โครงการนี้ประสบความสำเร็จด้วยดีนะด้วยคณะ
ด้วยดีด้วยดี
เพราะว่า คณะทัวร์เรารู้สึกปฏิบัติดีทุกคน ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม